สวัสดีจ้าเพื่อนๆ พบกับมาดามอ้อนแอนอีกแล้วนะคะ ก่อนอื่นอ้อนก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะเพื่อนๆ วันนี้นะเราจะมาเรียนกันเรื่องที่ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ แต่ว่าเราอาจจะได้ใช้ แล้วก็อ้อนจะเขาเรียกอะไรเสริมแทรก grammar ไปให้ด้วยนะ ก็นะเรามาดูกันนะ วันนี้ก็เรียนแค่เนี้ยน้อยมากเลยเพื่อนๆ จะได้ไม่งงนะคือว่าถ้าเราไปร้านอาหารนะเพื่อนๆ แล้วเราอยากจะเช็คบิล บ้านเราก็เช็คบิลใช่ไหม แต่ที่นี่เขาไม่ทำกันนะเพื่อนๆ เราควรจะขอเรียกเขามาเก็บเงิน เออโอ้ยนะวันนี้คุณครูอ้อนนะคะ เขาก็สอนเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยว่า เออ มันมีแบบบางทีเราก็ใช้คำพูดไม่ถูกอะพูดงี้มันไม่สุภาพนะ ถ้าเกิดว่าจะให้สุภาพเราจะใช้ตัวไหนอะไรอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆ ถ้าเกิดที่เราเคยเรียนมาเพื่อนๆ ประโยคที่เป็นอนาคตก็จะมี verb ช่วย มี ska มีนั่นมีนี่มาช่วย ถ้าเราไม่ได้จำอย่างอื่น อย่าเพิ่งดูอย่างอื่นนะ เราก็จะแบบเรียกง่ายๆ Ska jag betala nu อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเพื่อนแบบเป็นประโยคอนาคตมี ska มาช่วย แล้วก็แบบฉันจะจ่ายเงินแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะเพื่อนไม่ได้ <laughs> มันไม่สุภาพ แล้วครูก็บอกว่าเนี่ยพนักงานเสิร์ฟก็จะทำหน้าบึ้งว่าแบบอันนี้ไม่ได้เรียนอะไรมาเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> ก็คือแบบมันไม่สุภาพอ่ะพูดง่ายๆ เออนะ แล้วอะไรที่สุภาพอะไรที่พอใช้ได้นะ Ska jag betala nu ไม่ได้นะกากบาทไว้แล้วนะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ควรพูดอ่ะวันนี้เราเอามายกตัวอย่างแค่นี้เพื่อนๆจะได้ไปจำกันได้ง่ายนะเพื่อนๆต่อไปประโยคที่พอใช้ได้นะ แต่ก็ได้รับไปหนึ่งดาวเท่านั้นเองนะคือคนที่ได้ผ่านการเรียนมานิดนึงอะไรเงี้ยก็จะพูดได้ถูกต้องขึ้นมาอีกนิดนึง เช่น ก่อนอื่นเราก็ต้องแบบว่าขออนุญาตเขาก่อน Ursäkta นะ Ursäkta นะไปท่องนี้มาให้ได้แบบ Ursäkta Ursäkta mig ก็ได้นะ แบบว่าถ้ามี pronomen ต่อท้ายด้วย หรือว่าเรียกว่า Ursäkta ง่ายๆก็ได้นะ Ursäkta kan jag få betala nu? Tack ตบท้ายด้วย tack นะคะ ขอบคุณเขาด้วยนะ อันนี้ก็ได้แต่ว่าได้ไปดาวเดียว อันนี้ก็ตรงตามสูตรเหมือนกัน มีverb ช่วยใช่ไหม ประธาน แล้วก็มี verb ตัวอื่นตามมานะ แล้วตัวสุดท้ายนี้มันเป็น verb หลักหรือว่า verb ที่เป็น huvud นะคะ คือเราจะจ่ายเงินน่ะ แต่มันเป็นอันสุดท้าย แต่อันอื่นน่ะมันมาช่วยหมดเลย เออ เห็นไหม kan เนี่ยขึ้นต้นประโยคใช่ไหม ต่อท้ายมาก็จะต้องเป็น verb infinitive นะ ไปดูตารางไปดูการจำไปดูการเรียนมานะคะอันนี้โอเคแต่ว่าไม่100%ไม่ค่อยสุภาพไม่ arctic นะคะเพื่อนๆ ก็ใช้ได้อยู่นะ ถ้าจะเอาสั้นๆ แต่ถ้าจะได้ 3-4 ดาว อันนี้เลิศสุดเลยไปท่องนี้มาดีกว่าอ้อนว่าไหนๆเราก็อยากจะเป็นคนที่เลิศแล้วใช่ไหมเพื่อนเราก็ไปท่องมาซะมีแค่นี้เองนะ แล้วตอนแรกเราก็อาจจะงงว่ามันไม่ยากเยอะจังอะไรอะไรนะเพื่อนๆไม่ใจเย็น Skulle ursäkta นี่ก็ยังมีเหมือนเดิมนะคะ Ursäkta ขอโทษเขาก่อน Ursäkta skulle jag kunna få betala tack อันนี้ tack ก็มีอยู่แล้วเราต้องตบท้ายอยู่แล้ว Ursäkta เราก็ต้องขึ้นต้นอยู่แล้วขอโทษขออนุญาตเขาก่อนใช่ไหมจำแค่ประโยคนี้นะ Skulle มันงงตรงเนี้ยงงเด skulle นี่มันเป็น verb past ของ ska ทำไมอ่ะครูก็ไม่รู้มันเป็นคำสุภาพอะไรอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆ ก็ไม่รู้ตามเขาเขาให้ท่องก็ท่องไปนะ Skulle jag ประธานตามมาติดเลย เพราะว่าประโยคที่ขึ้นเป็นประโยคคำถามที่ขึ้นต้นด้วย verb จะต้องมีโครงสร้างแบบนี้เพื่อนๆ ไปเรียนเรื่องการถามคำถามมาอีกทีนึง จะได้ไม่งง มันไม่เหมือนพวกที่ขึ้นต้นด้วยตัวคำถาม เช่น vem who อะไรพวกนั้นนะ อันนั้นจะเป็นอีกโครงสร้างหนึ่ง แต่มันมีจำแค่นี้ในเรื่องประโยคคำถามนะ เพื่อนๆเราต้องค่อยๆจำทีละอย่างเราอย่าไปรีบนะ Skulle jag ตามมาด้วยเลย verb ต่างๆ นานาที่จะต่อเราสามารถมีหลาย verb ได้เห็นไหม แล้วอันนี้เป็นประโยคที่มันสุภาพเราก็ควรจะจำมันถึงแม้มันจะมีเยอะหลายอัน <laughs> Kunna ก็มาจาก kan นั่นแหละ แต่ทำไมมัน kunna ล่ะก็ไม่รู้เขาเอาอย่างนี้ก็เอาตามเขานะ Få นะ få ก็เป็น infinitive โอเค นี่รับได้ betala ก็ infinitive รับได้นะ แต่ตรงเนี้ยงงเด้งงเด้ทำไมไม่นี่ ska ทำไมนี่ไม่ kan ไม่รู้ไม่รู้เขาให้ท่องอย่างนี้ก็ท่องไปเพื่อนๆ เออนะ ก็ไม่มีอะไรมากเพื่อนๆ เอาอีกรอบหนึ่ง Ursäkta skulle jag kunna betala เอ้ย เอาอีกทีนะเพื่อนๆเฮ้ยเห็นไหมมีหลายตัว เราก็อาจจะตกไปมาก แต่เราก็จะต้องท่องให้มันโอเคนะ Ursäkta skulle jag kunna få betala tack เขาจะบอกอุ้ยเก่งจังเลยนะ ขอบคุณที่รับชมวันนี้นะคะเพื่อนๆ ถ้าพูดผิดไปนิดหน่อยก็ขอประทานอภัยด้วยละกันนะเพื่อนๆ เจอกันคลิปหน้านะ วันนี้ขอลาก่อนนะคะ บ๊ายบาย Hej då ฝากช่วยกดติดตามมาดามอ้อนแอ้นด้วยนะคะ